มีอะไรอยากจะบอกกับมะลิและน้องภูมิพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับ
ก็อยากจะบอกตัวเองว่าเขารักตัวเองมาก ตัวเองเปรียบเหมือนลมหายใจของเขา ถ้าวันไหนวันหนึ่งที่เขา ไม่มีตัวเอง เขาก็เหมือนเขาไม่หายใจ อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วเราจะสู้จน เราจะตายกันไปข้างหนึ่ง ไม่ต้องห่วงเรื่องลูกเรื่องการทำงานเขาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด รักตัวเองนะ
เคยบอกเขาไหมครับ
บอกรักบอกทุกวันก่อนนอนครับ
แล้วเขาบอกอะไรเรา
เขาบอกขอบคุณนะ
เขาเคยพูดความรู้สึกในใจที่มีต่อเราไหมครับ
ถ้าเป็นทางการจริงจังหลังจากป่วยมาอาจจะไม่จริงจังขนาดนั้นครับ
เจอยากได้ยิน
อยากได้ยินครับ
มะลิครับเจอยากได้ยินครับ
ร้องทำไม อย่าร้อง เขารักตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
รักตัวเองที่สุดเลย
ขอบใจมากที่ยังสู้เพื่อกันและกันอยู่
ตัวเองทำให้เขาทุกอย่างขนาดนี้เขาไม่รักตัวเองไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ครับ
อย่าร้อง
มะลิครับ ผู้ชายคนนี้ดูแลเรายังไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่หนูป่วยมาก็ทำให้ทุกอย่างค่ะกับลูกก็ผสมให้ ดูแลให้ทุกอย่างกินข้าวอาบน้ำ ทำทุกอย่างเสื้อผ้า ทำหมดทุกอย่างค่ะ จนตอนนี้จะ2 ปีแล้ว หนูก็ ดีใจที่หนู กลับมาได้เป็นขนาดนี้
บางคนพูดว่าเหมือนเขาอะครับตายแล้วเกิดใหม่
เจเขาบอกว่ามะลิคือรอยยิ้มคือลมหายใจของเจแล้วสำหรับมะลิล่ะครับเจคือ
เหมือนกันนะครับเป็นทุกอย่างในชีวิต คงไม่มีใคร หาได้ขนาดนี้แล้วค่ะ คงในโลกนี้คงไม่มีแล้วแบบนี้
มะลิครับเจเขาทำภารกิจสำเร็จแล้ว เขาน่าจะได้รางวัลบางอย่างจากมะลิเป็นรางวัลพิเศษนะครับ
ทำอะไรอ่ะ
นี่ไง เอาเร็วคนเก่ง
<laughs> <laughs>